ฮะเรามีชุดส,สแปรอยู่นะฮะเราบาเราไม่ฮะคือคือคือให้ให้กาบกาบน้ำมาสการเรียนเชิญพระอาจารย์สมปองดีกว่านี่พระอาจารย์สมปองอามาดูดิระหว่างสมปองกับไอ้เลใครจะขำกว่ากัน <laughs> เดี๋ยวให้พระอาจารย์เอาเอา ขอขอเก้าอ,อี้เก้าอี้ดีกว่านะฮะลุงพี่เอายืนก็นได้ออาแล้วแต่ฮะผมไม่ขัดใจใครอ๋อน้องสอนรามมาแล้วนะฮะอขอเก้าอีเอา้เชิญน้องสอนรามลูกส,ส,สอนรามเ,าเดี๋ยวรอนะฮะเดี๋ยวรอ,อขอขอเก้าอี้ตรงนี้ให้ สอรามน้ำเพชรน,นะฮะพระเอกหนุ่มเมื่อเมื่อสมัยก่อนตอนผมหนุ่มๆก็รูปร่างแบบนี้นะฮะระวะังแม่เล็กกูจะหลงลิเกอีกกเด้อนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าที่ มามานั่งโต๊ะก่อนหรือเปล่านิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าามานั่งโต๊ะนะนั่งนั่ง,น,งนั่งที่โต๊ะก่อนนะฮะ,ะนิมนต์ครับนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้านิมนต์ครับนิมนต์ครับะจะจะชุดหลังชุดหลังพระอาจารย์ ครับผมเพราะว่ารถติดอยู่อีกประมาณ3กิโลได้เวลาก็สะกิดกันนะัครับผมเดี๋ยวจะให้พระอาจารย์สมปองได้กล่าวอะไรนิดหน่อยนะครับ,รบนิมนต์ครับครับขอนอบน้อมในองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายความเคารพท่านเจ้าวาดที่กำลังจะเดินกลับกุฏิแล้วนะฮะท่านบอกพระเยอะแล้วนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อปะเทลานุเถระนะฮะก็ งานที่แล้วพลาดไปพี่ไปงานแม่ของพี่ถั่วแลงานนั้นก็ไม่กล้าหาไม่กล้ายิ้มมารยาทงานศพลงมาจากเก้าอี้ตอนแรกจะขึ้นทาม,มาศไม่กล้าขึ้นกลัวขาชาลงมาปั๊บพี่ถั่วและกระซิบป,ประโยคแรกเลยไม่มีสักแอะเลยเนาะหาสักแอะหน่อยก็ไม่ได้เราก็เลยบอกโอ้ยก็เรียนบาลีนักธรรมมา,มารยาทงานศพก็ไม่ให้ยิ้มให้หัวเราะ เราก็เลยบอกไม่กล้าหาเอางี้ละกันอาตมาขออภัยศพนี้อาตมาไม่หาเอาไว้ศพหน้าอาตมาจะหาเต็มที่แล้วปากไปถั่วและไว้ก็ไม่รู้หรอกนะว่าศพไหนยังไงก็ไปอัดหูเซแดดนะของหาไม่จำกัดก็เจอแน่นอนนะพี่บอลพี่คอมคุณแจ๊สนะคุณนุ้ยนะคุณตัก๊กนะเจอหล,หลายๆท่านตอนเข้าฉากหูเซแดดเราก็เอ๊ะไม่เห็นพี่โรเบิร์ต ตอนแรกก็จะถามหาในรายการแหละแต่ว่าก็เอ๊กลัวจะเสียมารยาทถามหากันแต่ในใจมันก็วืบขึ้นมาแล้วนะว่าจะถามหาสุดท้ายก็ก็ไม่ได้อยู่ในฉากด้วยกันหังจากนั้นก็ดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆจนมาทราบข่าวนะฮะก็รอให้คนนิมนต์อยู่ก็ไม่มีใครนิมนต์มีแต่งหนึ่งโทรไปครั้งหนึ่งนะพอไม่ได้โทรกลับก็เงียบกิ๊บเลยคืนมารยาทพระเนี่ยต้องนิมนต์ทาไมนิมนต์เราก็ มาเองไม่ค่อยได้ใช้คำนี้แล้วกันครับผมทีนี้ก็เอ๊ไปไปมาก็ดูไลฟ์ดูอะไรบ้างนะตอนนี้80แม่ตมาก,ก็หาซื้อลำบากมากเลยเขาอัน้นเขาอัน้น8 0 0 8นี่อัน้นแล้วอั้นอีกครับนี่ลามไปถึง5 4แล้วเนะนี่ยอายุอายุอายเออก็ว่ากันไปนะก็เป็นบุญบรารมีเนาะที่มีคนรักมีคนอะไรมากมายขนาดน,นี้ตมาจนอ่ะไม่มีใครนิมนต์จริงนิมนต์ตัวเองก็ได้ ก็เลยตัดสินใจมาวันนี้นะฮะตอนแรกก็มาตั้งแต่เมื่อวานวันที่วันศุกร์มันก็รถติดรถอะไรเยอะแยะด้วยก็เลยไม่ไม่ยนระยะทางมายนระยะทางครับท,ที่จะมีวิชานะครับเมื่อกี้ในเดินผ่านหลวงพ่อนิดเดียวได้วิชามาเลย <c oughs> นิดเดียวได้ทันทีพลังบารมีของท่านนะก็ตัดสินใจมาก็น่าจะเป็นบารมีได้บุญอะไรของพี่โรเบิร์ตแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมานะพี่ก็อย่างนี้แนละวคนเรา ได้พบได้เจอกันธรตมาชอบคนที่เวลาทําให้ใครมีความสุขเหม,มือนพี่อย่างเงี้ยครับโอ้โหว่าดูมาตลอดตั้งแต่เป็นเนนเรารู้สึกว่าคนที่ทําให้คนมีความสุขมันได้บุญเพราะบุญเนี่ยแปลเป็นฐานแปลว่าความสบายกายสบายใจถ้าทําให้ใครสบายกายเนี่ยเขามาเ็าหิวข้าวอย่างเงี้มาถึงนี่ปุ๊บมีอะไรให้ทานบ้างฮะมีครับอะไรที่ฟรีบ้างมีทุกอย่างฟรีหมดครับทุกอย่างฟรีหมดเลยครับผมก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นกาแฟน มีกว๋วยเตี๋วด้วยเหรอมีกว๋วยเตี๋ยวด้วยฮะหอไปฝากหมาที่วัดไส้ทองสักสองถุงได้ไหมฮะเอาเอา,เอาน้ําจิ้มไหมฮะต้องมีน้ําจิ้มด้วยต้องมีเครื่องปรุงด้วยเ้าก่อนเอาไปไม่มีน้ําจิ้มโอ้ยหม,มาไม่กินเลยแม่หมาหัวสูงแต่กว๋วยเตี๋ยวถั่วแลนี่ไม่ต้องปรุงอยู่แล้วครับผมมันเปืองอร่อยมันเปืองอ๋อเปืองโอ้ไม่เกี่ยวครับคือของเขาอร่อยอยู่แล้วครับอาจารย์นี่สอนน้ำน้ำเพชรตัวจริงเลยนี่สอนน้ำน้ำเพชรนะนี่ก็มาด้วยความรักพี่เบิร์ด ครับผมเ,เราขยับให้น้องๆหน่อยวันนี้วันนี้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงบนเวทีด้วยวันนี้คณะเขาพระดูได้ไหมเนี่ยดูได้ไม่เห็นเป็นอะไรไม่อาบัตหรอก <No. S 1> แค่ดูเฉยๆดูบางทีมันก็ได้วิชาความรู้แต่มาได้เกิดโคร,ราชแต่ก่อนคิดว่ามีแต่หมอลำนะโคร,ราชครับผมลิเกเขาก็มีลิเกโคราชเนี่วอลอรตอลิเกวอลอรตอสมัยก่อนวอละอรตใช่ไหมตม<อ>าก็ไม่นั่งดูโอ้ลิเกเนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นครับร้องสุดคำลำสุดแขก ถูกต้องเขาทำยังไงร้องสดคำนำสดแขนลองโชว์นะผมร้องไม่เป็นหยุดน่ายจนอย่างนี้นะไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าหาสมปองเนี่ยจะกักเวลาทงานศพนี่กักทุกทีเลยไม่เป็นไรฮะงานศพงานศพตลกรื่นเริงได้ครับสนุกสนานได้เพราะว่าทำให้คนมีความสุขอีสานเรียกงานยินดีงานยินดีก็คือว่าเหตุแต่คนมีความสุขน่าไปภาษาบ้านตัวเองเลยเห็นไหมเนี่ยเหตุแต่คนยิ้มเหตุแต่คนหัวก็คือเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ อย่างลูกพี่เบิดสองคนนี้หัวอกเดียวกันครับแต่มาก็เสียคุณพ่อไปเหมือนกันพอะอาจารย์ดรสมพงศ์ที่มาด้วยนี่เจ้าของพระไตชุดพระไตนี่ครับก็เสียโยมพ่อเหมือนกันเรียกว่าเราอยู่ในแก๊งเดียวกันกับอาจารย์ดรสมพงศ์อแก๊งพ่อตายอนี่ของเรายังมีไหมขอผมผมผมตายไปนานแล้วครับแก๊งเดียวกันอย่าอย่าอย่าเรียกสั้นนะฮะเรียกแก๊งคุณพ่อตายอย่าอย่าเรียกคาว่า แก๊งพองตาย <c oughs> ไม่ได้เหะะ <c oughs> ็นสสก็พูดกันไงครับผมอายุผมก็อพอกับบิดาสวสวอ,อ,อายุผมก็พอกับพิดาของคุณหมอ,อบิดาผมตายแล้วครับจะตายตามพิดาผมไปนะครับเ <c oughs> นี่ย<ห>เป็น,ปนตัว,วอย่างที่ดีมากฮะเอ้อบุญมารมีเนาะอนนี้เจ้าของเพลงใช่ไหมเนี่ยเจ้าของเพลงไหนฮะเพชรวิบปั๊บวิบปั๊บอะไรของเขาเนี่ยไม่ใช่สิพระเอกลิเกก็ชุดเขาวิบปั๊บวิบปั๊บกันนะนี้ชุดเขามันเพราะแพรบอยู่ยงี้อยู่แล้วเสียดาย อ๋ออาตมาเป็นพระอาตมาก็เลยไปร้ปองไม่ได้เดี๋ยวละเม,มอเลิขสิทธิ์พระมันเลยต้องแปลงนิดนึงพระแปลงว่างไงฮะตาลปัดอาตมาวปปิบวับวิบวับญาติโยมอยากจะเข้ามาจาับอาตมานั้นปวดขมาอบแหมไอ้คนชงก็อยู่ข้างหลังนะคุณพรน,นี <ص. ่คุณพรน,นี่ก็ชงเก่งจริงนะสอนรามอันนี้น้ำเพชรไม่ใช่ฮะไม่ใช่อันนี้ใครฮะอันนี้น้องน้ำเพชรถูกแล้วใช่ไหม ในน้ำเพชรนูดสอนรามตามตลอดอ่าฮะแมอจะแซวเมื่อเมื่อสมัยก่อนตอนผมหนุ่มๆก็หน้าตาแบบเนี้ยโอ้จะหันมามองทำไมอ่ะหันมามองผมก็ตกใจนะครับอาจารย์จะอั้มอะไรก็ไม่ค่อยกล้าอั้มแล้วเนี่ยอ่าฮะจริงๆก็เตรียมเตรียมคำพูดอะไรมาเยอะอยู่เหมือนกันนะพอเห็นบรรยากาศแล้วมันก็ตื่นตันแทนพี่โรเบิร์ตเนาะครับแหมนี่ผู้หลักผู้ใหญ่มาบ้างไหมโอ้โหใครมาใครมาใครมาคุณเต๋าสมชาย โอ้พี่เต๋านี่โอ้ขวัญใจของคุณโรเบิร์ตก็เลยนี่เพิ่งไปเตะฟุตบอลมาเจริญพรพี่เจริญพรท่านพี่เต๋าพี่เต๋าเต๋าสมชายสุดยอดสุดยอดนี่ฮะเชิญนะหลายพลก็เป็นพี่เต๋าเจริญพรเจริญพรพี่เต๋าโอ้ยเจริญพรท่านเจริญพรเจริญพรนะเขาจะกราบ กับพระถนนกุฎอมกับพระพระอยู่ทางนู้นผมไม่เป็นไรกลาบได้เหมือนกันใจถึงใจใจถึงใจตรงไหนก็ได้คณะแรกหนึ่งของพี่โรเบิร์ตนี่คณะเลยนะเห็นว่าจะมาแสดงพรุ่งนี้คณะแรกของคุณโรเบิร์ตจ่ไหมพรุ่งนี้เพชรเก้าใช่ไหมเพชรเก้าอ้าวดีดอกมะดันนะเขาอยู่ดีดอกะดันดีดอกมะดันตอนนี้อาจารย์ดีมานะครับผมตอนนี้ บ้าอาจารย์ดีไม่มาอาจารย์ดีไปแล้วไปรอไปรอคุณโรเบิร์ตอยู่ที่นู่นแล้วอาจารย์ดีแล้วต่อมาก็จำไม่ได้นะว่าอาจารย์ดีไปแล้วคือไปแล้วตมาก็อ่ะมาเลยมาก็จำไม่ได้อาจารย์ดีไปแล้วคือ,อเขาอยู่คณะอาจารย์ดีดอกบา,านานะก็จะมีคุณใจแอนนะมีคุณโจ้มีอะไรหลายคนที่มาแล้วก็จากนั้นมาก็มาอยู่เพชรเก้า ช่วงนี้ใน Facebook ใน YouTube ก็จะขึ้นเรื่องพี่โรเบิร์ตเยอะครับผม,มแจ้งเกิดอย่างเงี้ยฮะบอลบอลจะเป็นใส่ชุดยามหน่อยไหมอ่า uh huh. มีชุดนะแต่ไม่มีบทพูดอ่า oh huh. uh huh. แววคนเรามันก็ออกก็เกิดนะครับผมผู้กำกับโปรดิเวเซอร์เขาก็เห็นแววเห็นอะไรเนี่ยถ้ายืนนิ่งๆเฉยก็อาจจะไม่ได้เกิดครับพอมีแซลมีหยอกมีกระแนกกระแนะนิดๆมีขำ,ม,ำมีความสดโปรดิเวเซอร์บอกเลยว่าเห็นอะไรในตัวเขา ตามานี่ไปงานสมาคมตลกเราบ่อยครับงานนั้นงานนี้เออพวกเรารักกันเมื่อกี้ตั้งแต่ทางเข้าเลยเจอพี่ๆหลายคนหลายท่านนะก็น้ำจิตน้าใจนะเพราะก็เขาเรียกว่ามางานอย่างเงี้ยเรามาเฉลี่ยวความทุกขนะ์คนเป็นภรรยาอย่างเงี้ยคน,เป,นเป็นลูกอะไรเงี้ยเป็นญาติผู้ใหญ่เยอะแยะอะไรเตามา<ๆ>เจอลูกคนโรเบิร์ต,ตามาก็บอกเนี่ยตามาก็เสียพ่อเหมือนกันมันก็เฉลี่ยไปละหนึ่งเปอร์เซ็นต์มา,100มา100ร้อยคนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มาหลายร้อยคน ก็หลายร้อยเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยไปความทุบมันก็จะลดลงลดลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะมันก็ทุเลาเบาบาง <100 m. S 1> อาศัยเวลาอีก500เมตรใกล้แล้วนะห้าร้อยเมตรนี่เอามาให้โรเบิร์ตใช่ไหมดีๆนะหลวงพ่อวัอนตรีจันเอาตะไคร่ลูกตะไคร่มาให้ผมไม่<ต>เหมือนภาพบางองค์ไม่เหมือนภาพบางองค์ฮะแล้วเมื่อเล็กเสร็จไปครับภาพนี้ครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อต้องถามหลวงพ่อก่อน มีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอฮะเซลเซลกันได้เจอหรอกเราก็จะทําให้มันเท่ากันสิเอ้าแล้วทํายังไงเอาก็ต้องไข่ก็ไม่ต้องเท่ากันก็ก็เหลือใบเดียวพอแต่พี่เราเบร์ตนี่ขยันนะครับขนาดถ้าจากไปแล้วก็ยังขยันไปหาคนนั้นคนนี้ไปเหรออาตมาโล่งใจที่อาตมาไม่ค่อยสนิทกับพี่เขาเท่าไหร่อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมาวันนี้ก็สนิทแล้วเห็นไปหาคุณตั๊กภรรยาร้องลั่นบ้านเลยเห็นไปหาคุณบอล ไปหาหลายคนหลายท่านครับโอ้โหขยันันก็ยังแบบว่าเรียกว่าไปเยี่ยมไปเย็นแต่ถ้าแน่จริง8 0 0 8ต้องมาทำไมมาก็รู้กันแหละแต่บางคนก็เป็นเอฟซีนะไม่คิดที่มาในแบบว้ามาโดยตรงเลยครับผมไหนใครเป็นแฟนคลับพี่โรเบิร์ตต้องยกมือขึ้นโยมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลยดูผลงานแล้วมีความสุขแล้วก็ชอบแล้วผูกพันครับใจผูกพันกันโอ้โหบารมีไอ้ไข่นะทุกวันนี้นะ เริ่มแซงหลวงปู่ทวดนะซึ่งเป็นพระนะเป็นอาจารย์นะครับทุกวันนี้ตะมาเวลาไปเอาหลวงปู่ทวดกับไอ้ไขใ่ให้โยมเลือกเลือกไอ้ไข่เลยนะอ,อไไ่ไม่ไม่เลือกลวงปู่ทวดเออลูกศิษย์วัดทำไมมาแซงพระแซงเจ้าขนาดนั้นอ๋อน,นี่เป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ของวัดเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดอเนี่ยเหมือนเราเป็นพระแล้วก็มีลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยออเห็นว่าอย่างนั้นนะไอ้เราก็เกิดไม่ทันยุคนั้นว่ากันมาอย่างนั้น วันนี้ก็เลยเป็นวัดไผ่ล้อมจริงๆที่จะมาสวดวันนี้ครับผมเห็นพูดในไลฟ์วันนั้นว่าจะพามาโดยหลวงพี่น้ำฝนนะหลวงพี่น้ำฝนมาด้วยใช่ไหมคุณบอลก็เลยพังอยู่ตรงสกิโลนู้นอ๋อรถพังอยู่สามกิโลก็เดี๋ยวให้ให้เบิดเอารถไปรับอ๋อคือตอนแรกพระก็กะจะสวดวันนี้แหละวัดนี้เนี่ยคุณบอลแคนเซล นึ่ก็ฟูดเล่นนะวันนั้นเนี่ยเอาจริงเนาะนี่เคยร่วมงานพี่เบิร์ตไหมเนี่ยเคยฮะเคยอยู่ด้วยกันอยู่อยู่ด้วยกันมาคือไม่ได้อยู่ไม่ได้เล่นอยู่ในคณะใช่ไหมคณะเพ็รเก้าเห็นไหมเมื่อเมื่อก่อนซีกับดีดอกมาดันเมื่อก่อนเขาอยู่ดีดอกะดันชื่อเล่นชื่อไอ้มังเขาไม่ใช่ชื่อโรเบิร์ตหรอกเวลาเราเรียกกันเราเรียก ให้มั่งมั่งฮะออเราเรียกกันเป็นชื่อแบบที่ชาวบ้านแถวนั้นแถวหัวหินแถวอะไรที่เขารู้จักนะตมาชอบภาพนั้นมากเลยสื่อสารความสุขให้เรายิ้มครับผมสายตาปริ่มไปด้วยความสุขนะชอบไหมล่ะจะพูดว่าชอบดีถ้าชอบเดี๋ยวผมทำให้เห็นพี่เปิดขยันไปหาคนนั้น่แล้ตอนเป็นคนส่งน้ำดึกด้วยเที่ยงคืนทีหนึ่งทีสอง แม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไม่เป็นไรพี่เรามาเจอกันที่นี่แหละขนาดพระมีผ้าเหลือกยังกลัวแล้วพวกผมจะไม่กลัวยังไงเป็นสิทธิเบื้องต้นเป็นเป็นศิทธิพื้นฐานครับผมไม่ได้ขยันงั้นหรอกก็ด้วยความรักด้วยความอะไรต่างๆนะโอ้ก็คนมากหน้าหลายตานี่มาทุกคืนไหมคุณพี่มาทุกคืนผมมาถ้ามีภารกิจก็ไป ไปหาตังก่อนไปทำน้าที่ของเราครับผมแล้วก็กลับมาอย่างพรุ่งนี้จะเริ่มสักกี่โมงครับเนี่ยพรุ่งนี้จะเริ่มถวายเพงพระพิสุสง์ก่อนเรื่องเพงพระก่อนหลังจากนั้นก็จะเริ่มพิธีไปเรื่อยๆยันสี่โมงเย็นก็จะเผาเผาหลอกเผาหลอกแล้วก็เผาจริงนี่ประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มในระหว่างที่เผาหลอกไปเผาจริงนี่เรามีการแสดงตลอด ก็คือเริ่มตั้งแต่6โมงเย็นไปเลยฮะต่อเนื่องยาวเลยมีอะไรบ้างฮะเท่าที่ทราบก็มีตลกมีนักร้องมีดาราอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นมหกรรมคอนเสิร์ตน้องอาตมาจะมาอย่างเงี้ยเบิ้ลปทุมราชเห็นมาตั้งแต่คืนแรกๆเลยเปิ้ลนะเบิ้ลปทุมราชน่าจะมาฮะน่าจะมาวันที่27มาพรุ่งนี้ฮะน่าจะมาพรุ่งนี้เบิ้ลเนี่ยเขาร้องไห้เลยนะเขาแสดงด้วยกันอ๋อหลงพี่หลงพี่หลงพี่กับอีปอบนางเขาแล้วเขาเป็นพระเอกคู่กันกับพี่โรเบิร์ตด้วย โอ้ก็ผูกพันก็รักกันก็คือคุโรเบิร์ตที่เขานิสัยดีมากนะฮะนิสัยเป็นยังไงบ้างครับพี่เป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นคนเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเด็กอ,อะไรเงี้ยเขาเข้าถึงเขาเข้าได้ทุกรุ่นอ่าแล้วก็ไม่ไม่ถือตัวจริจนระิงเขารุ่นใหญ่นะเจ่ะแมะก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ <laughs> งานศพมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับผมเราก็เราก็จะเกงๆนิดนึงประมาณไม่ไม่ต้องไปเกงฮะลุงพี่คืองานงานตลกเพราะว่าบางทีแฟนคลับของไม่ว่าจะเป็นของคุณนุ้ยทีไ์สดไปหรือว่าของคุณบอลบางทีเข้ามาถามบอกว่างานศพทําไมต้องหัวเราะกันล่าเริงมันเป็นศพตลกมันเป็นศพตลกและเป็นประเพณีของตลกเลยคือตลกคนไหนเสียชีวิตพวกเราต้องต้องทําตัวให้ล่าเริงเพื่ออย่างอย่างที่ลุงพี่บอกนั่นแะ ช่วยกันแบ่งเบาความทุกข์ความโศกความเศร้าของทางเจ้าภาพเรียกว่าเพื่อเป็นกําลังใจกับคนที่อยู่นี่แหละครับผมเราก็ทำทำให้ร่าเริงขึ้นมาซะจิตใจมันก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปนั่งร้องโหยร้องไห้กันทั้ง7วัน8วันเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ฉะนั้นถ้าญาติโยมไม่อยากตายนี่ก็ไม่ยากครับผมไม่อยากตายก็มาบวชพระบวชเนนเพราะเป็นพระแล้วไม่ตายเลยรพระเนนไม่มีวันตายมีแต่มรณภาพ เป็นไงเงียบกิ๊บกันนะเห็นไหมเนี่ยแล้วไม่เสี่ยงรับงานศพเพราะอย่างเงี้ยพอมีอึ๊กนิดหนึ่งอยู่แสดงเริ่มตกแล้วเลตติ้งเริ่มตกแล้วฮะหลวงพี่ผมก็คือไม่ไม่คือบางทีคนมันไม่กํลังคุยกันอ๋อเวลาเวลาจะเล่นมุกถ้าตลกเนี่ยต้องทํายังไงนะถ้าตลกเวลาจะเล่นมุกเนี่ยถ้าเกิดว่าหมูหันลงเนี่ยนะโอ้โหถ้าไปงานโต๊ะจีนถ้าหมูหันลงตลกจะไม่ปล่อยมุก พราะถ้าปล่อยมุกไปแป๊กแน่นอนแล้วจะทํายังไงในระหว่างนั้นเราก็ยืนคุยกันธรรมดาแต่อย่าอย่าปล่อยมุกฮาเ,ออเพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่ฮาเพราะมันกําลังแย่งกิมมุกหมูหันกันอยู่คุยกันไปเรื่อยๆก่อนครับผมจังหวะเขาตั้งใจฟังแล้วอพอ<ต>ถ้าหากว่าตะ,ตะเกียบเริ่มช้าเมื่อไหร่อ่ะ,อะตะเกียบเริ่มช้าเมื่อไหร่อ่ะตลกจะเริ่มปล่อยมุกแล้วตลกนี่เขามุกแบบไหนบ้างฮะก็มีหลายมุกฮะ มุกอะไรบ้างยังไงบ้างก็จะเป็นมุกชุดมุกอํากันมุกอะไรอย่างเงี้ยฮะหลายๆอย่างอัเรื่องภรรยาเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ตลกที่เอามาเล่นนะที่เรื่องจริงจอิงจามาเล่นตลกเอาชีวิตจริงเลยเอาเรื่องจริงทั้งหมดที่มาพูดกันนะสร้อยพิหนุ้ยอย่างงี้นะอ่าฮะเอาโยนไปทางไอ้นุ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดิคุณตักพิทักบริบู์พ่ตักไปที่นั่นที่นี่บ้างอะไรางี้นะครับผมอ๋อพิทักไปอาบน้ําอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือ ตลกส่วนใหญ่เอาเรื่องจริงมาพูดเหมือนจะอัมเหมือนจะอําแต่เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงสุดท้ายพี่หม่ำนี่เรื่องเชรลนนี่ก็เรื่องจริง <c oughs> <c oughs> ก็เป็นเรื่องอํอาฮะมาล่าเป็นเรื่อง,งอําที่ทีเ่เอาเรื่องจริงมาอํานี่เอาเอาเรื่องจริงมาอัมจริงๆพวกนี้แต่มามเรียนปร,ริญญาเอกนะฮะแต่ว่าว่าจะมาเอาวิชาที่นี่เพราะนี่มันเหมือนเป็นปริญญาเอกเหมือนกันนะ ถ้าจะอาวิชาก็ต้องพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตลกจะขึ้นเวทีเยอะแยะมากมายสี่ห้าโมงหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับผมตั้งแต่หกโมงเย็นยันนู่นเลยฮะยันตีหนึ่งตีสองเลยนะโอ้เห็นว่าที่นี่นอกจากคนจะมาเยอะแล้วยุงก็เยอะมากเห็นจ้ำปอติ๊งน้องอาตมาอยู่ปอติ๊งด้วยกันอาตมาศิลปินหนึ่งศแต่ก่อนหนึ่งห้าสองตอนนี้หนึ่งศูนย์หมายเลขสิบแทนพี่เสกโลโซอ๋อครับก็ บอกว่ายุงก็เยอะเอตมาก็ยังไม่เห็นว่ามียุงมีอะไรนะอ๋อมีฮะดึกๆหน่อยไม่ดึกฮะหลวงพี่อยู่บนนี้ไม่ไมโดนหรอกครับแต่ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ได้เคยออกบัตรเชิญเลยนะมากันเต็มเขากากักที่โรเบิร์ตเหมือนกันครับผมรักโรเบิร์ตจะทามาทำลายพวกเราอะจะแจกทักทายกลัวว่าจะง่วงจะหลับครับโอ้ยวันนี้ใครมานะ สอนามน้ำเพชรแล้วก็สอนรามวันนี้ลิเกของสอนรามเต็มวงเลยครับผมเต็มวงเลยเต็มรูปแบบของสอนรามน้ำเพชรแล้วก็วันนี้มาเป็นเจ้าภาพด้วยเจ้าภาพร่วมสวดพระพิธรรมด้วยจริงนหมนี่เขาลิเกทําอะไรต้องตัดสินใจก็คือต้องตัดสินใจก่อนเป็นคนที่เขาเรียกว่าคิดก่อนไงฮะไม่ใช่อึอักไรทําเลยเออมนต้องคิดก่อนไง่ตใส่ตองก่อนสมมติลิเกจะเดินทางตัดสินใจเดินทาง โอ้ลิเกหิวข้าวตัดสินใจจะกินข้าวลิเกจะตายตัดสินใจข่าไม่ต้องตัดจะตายไม่ต้องตัดสินใจไม่คือคือลิเกเขาคือเขามีความคิดก่อนไงเขาต้องคิดก่อนคือถ้าเกิดเขาบอกจะเดินทางจะไปแล้วไม่ไม่ทันไม่ทันมันต้องคิดก่อนคิดว่าจะไปไหนก็ตัดสินใจนี่มีมุมไม่พระดูไม่แม่ยกพ่อยกแม่ยกเยอะเหลือเกินเนี่ย โอ้โหมีฮะมีมีเดี๋ยวน่าจะได้วิชาเพิ่มเดี๋ยวเราจะจัดจัดมุมให้โอ้จัดมุมให้เอาพวงมาลัยไหมคล้องลิเก๋ลอกลิเกดราม่ากันง่ายทุกวันนี้นิดๆหน่อยๆก็โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เลยระวังระวังเขาเรียกอะไรตก่อนดูหมอนลำนี่พระครึ่งหนึ่งโยมครึ่งหนึ่งเลยนะดูไปพร้อมกันอะไรเงี้ยเด๋ยนนี้ไม่ได้เด๋ยนนี้นิดหน่อยๆแบบนี้พอเห็นนิดเห็นหน่อยดูโอ้โหมันนั่นเลยเดี๋ยวทัวลงใช่ ทัวลงตอนนี้โอ้โหโซเชียลมันแรงเลือเกินเมื่อกี้ก็แอบย่องย่องมาเงียบเียบนะขณะนั้นโยมที่รู้จักก็ทักครับไอหมาสปองอ้วนก็ไในทีวีอีกเนาะอย่างงี้เขาไม่เรียกอ้วนเขาเรียกว่าสารอาหารครบถ้วนอย่างงี้ก็ไม่เรียกอ้วนเขาเรียกว่าทุกสัดส่วนล้วนสำรองพลังงานทดแทนจริงๆก็มาแพ้อาหารเคยแพ้อากาศไหมผมแพ้แพ้อากาศตาบวมหน้าบวมเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยมีแพ้อาหารไงอ๋อตัวบวม ห้าร้อยเมตรเนี่ยมันไกลมากเลยเนาะเออมันถึงถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วอาจจะเป็นคืนคืนสุดท้ายคืนสุดท้ายไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเวลาทวงเวลาหน่อยถึงแม่พระสวดเร็วหรือว่าสวดช้าพวกเราก็กลับช้าอยู่ดีเพราะเราจะอยู่ตรงนี้กันยันดึกฮะแล้วก็วันนี้มีสอนามน้ำเพชรด้วยเดี๋ยวเราจะอยู่ดูลิเกกันด้วยถึงตีไหนฮะสอนามเล่นปกติเลิกตีไหนฮะสอนามน้ำเพชรเลิกประมาณเที่ยงคืนยงคืนเลยนะมันอยู่ที่เงินนะฮะ มันอยู่ที่เงินว่าจ้างเท่าไร่ถ้าคลองเรื่อยอะไรเรื่อยอย่างนงี้เหรอไม่ถ้าคือจ้างไปเลยตกลงจ้างไปเลยดีกว่าเอาชัวร์ๆดีกว่า,<อ>าไม่ไปหวังน้ําบ่อน,น้าฮะ<อ>าคือถ้าจะไปวัดหลวงพี่อย่างเงี้ยตกลงเลยสองแสนหรือสามแสนอะไรเงี้ยแล้วจ่ายก่อนเลยครึ่งนึงอพอไปถึงปุ๊บจ่ายอีกครึ่งนึงเต็มเล่นได้เต็มที่อยู่ตรงนี้ด้วยครับผมแต่ถ้าหากว่าเงินขยักขย่อนลิเกผมก็มาขยักขย่อนเหมือนกัน อย่างนั้นเลยครับผมเอาเงินแบบชัวร์ๆเคยขึ้นเวทีเดียวกับสอนลามน้ำเพชรใครฮะคนเต็มเลยอาตมานี่แหละวันแม่วันแม่ที่ห้างแห่งหนึ่งแล้วกันมีเทศมีทอกแล้วก็ต้องสอนลามคนเยอะมากเลยสอนลามเล่นก่อนพอสอนรามน้ำเพชรลงเท่านั้นแหละหายเกลี้ยงเลยหายไปไหนะหายตามสอนลามเราสอนรามไปเลยอาตมาก็เทศให้ฐานอากาศฟัง โสถานการาศนั่งว่างกันใหญ่เลยทีเดียวผมไม่ไม่บอกผมวันนั้นทำไมอ่ะถ้าหลกพี่เอาหัวมอนใส่เข้าไปหน่อยนึงนะทำไมฮะมีเพชรแพรบหน่อยคนดูหลกพี่อีกเยอะแต่เราปัดอัตมาวิบวับวิบวับเลยเหรอชอบฮะจะได้วิชชาทําไม่คนมีความสุขไม่ว่าจะเป็นดาราตลกนิเกหมอนลำนักดนตรีนะครับผมตลกเรานะ ลิเกลิเกนี่โอ้โหกว่าจะเป็นได้นี่มันยากมากเลยนะโอ้ยต้องหัดต้องหัดตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆนะพี่ก็เป็นนะครับผมเป็นบ้างไหมครัเป็นนะต้องมีพื้นฐานเนาะครับผมเออพระมาแล้วใช่ไหมพระมาแล้วนะนิมนต์นะกราบนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าจากวัดไผ่ล้อมวัดไผ่ล้อมอาจารย์หลวงพี่น้ำผลครับผมกราบนวัตการขอบพระคุณพระอาจารย์สมปองนะฮะตอนนี้พระ ที่เดินทางหรอที่เดินทางมาจากวาดัดไผ่ล้อมนะฮะตอาพราแม่ยกพรตอนนี้อ๋อเพราะแม่ยกสอนรามมาเยอะมากนะก็ขอบคุณขอบคุณแม่ๆนะพระเลยติดแม่ยกนะฮะพระ <c oughs> ติดแม่ยกรถติดของแม่ยกที่เป <c oughs> ็นที่ต่อราม <c oughs> อ๋อ พระติดรถของแม่ยกเออเราก็นึกว่าพระติดแม่ยกเออเราก็าาติดยาวยาวมากเขา,า,า,ขาส,สอนลาบด้วยไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาก็คือย่านนี้ไม่เคยมาเลยนี่ใช่ไหมลูกเคยมาไหมแถวนี้แถวนี้ไม่เคยมาเนาะมาส,ส่วนใหญ่อยู่ลำลูกกาทางนู้นอ,อ่นี่แม่ยกก็ตามมายเยอะมีบีที่จอดเฮ้ยเขา เก็บค่าจอดรถดีกว่าอุ้ยได้หลายตังเลยนะได้หลายตังเลยเนี่ยเฮ้ยเฮพวกเราเอารั้วไปกั้นขายเก้าอี้ขายเก้าอี้ก็คือพวกแม่แม่อ่ากบกาบนิมนต์ครับพระเดษพระคุณจากวัดไผ่ล้อมนะฮะส่งมาโดยพระอาจารย์น้ำฝนนะครับพระมหาชุนะฮะอ่าบนิมนต์ครับ ในม์มครับในม์มครับในต์คร,ครับอ่าเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของอโอเคเดี๋ยวให้พระเดชพระคุณเจ้าได้อ่านั่งพักเอาน้ำดูน้ำดูอะไรมาถวายพระนะครับดูน้ำมาถวายพระเลยนะฮะเดี๋ยวให้พระ,ะนั่งสักครู่หนึ่ง นะครับพักผ่อนสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะาร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมกันนะฮะกราบขอบคุณพระครูประหลัดพิเชษนะเจ้าวาดาวัดชีพระขาวกราบขอบคุณพระครูประหลัดทีละนะฮะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประสาทนะครับพระครูประหลัดไพศาลนะฮะ วัดพระงามอารามหลวงนะครับพระครูสมุทรชัยานะฮะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดคลองคลองคอนนะฮะแล้วก็พระไพรัสนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชีพระขาวสมุทรสาครน,นะครับแล้วก็พระครูอนุกูลนะเจ้าวาดวัดประสาทนะฮะที่ส่งทีมงาน ตกแต่งวัดประส,สิทธิธิสส์นะฮะอ้ขอประธานอภัย <c oughs> นะที่ส่งทีมงานมาตกแต่งเรื่องเมนนะฮะเรื่องเมนทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะ,ะแล้วก็พื้นอ่าหญ้าเทียมนะครับเก้าอี e, ้นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าพัดลมไอ้น้ำนะครับกราบนักัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าทุกท่านนะฮะ ที่เราได้เอ่ยนามไปเอ่ยถูกบ้างเอ่ยผิดบ้างขอพระธารไปผมไม่กล้าอ่านใช้ยาผมกลัวอ่านผิดผมอ่านไม่ค่อยถูกนะฮะเ,เลยไม่กล้าอ่านใช้ยาของพระเดชพระคุณเจ้านะฮะอตอนนี้พระมาถึงแล้วเชิญคณะเจ้าภาพนะครับที่ขึ้นมาเปมาร่วมเป็นเจ้าภาพีเจ้าภาพทั้งหมดมีด้วยกัน3เจ้าด้วยกันนะครับ มีท่านด็อตอร์นะฮะธัญญาโพวิจิตหรือพี่เป็ดเชิญยิ้มสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยและสมาชิกศิลปินตลกทุกท่านนะครับแล้วก็ครอบครัวของอคุณสอนลามน้ำเพชรนะฮะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในค่ำของคืนวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ท่านให้ความเมตตานะฮะต่อคุณโรเบิร์ตและครอบครัว นบรวมกัะทางของคุณบอลด้วยนะครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับครุกขักไปนิดนึงก็ต้องกราบขอประธานอภัยนะที่ล่าช้าไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรเพราะว่ารถติดรถติดเยอะจริงๆวันนี้รถติดวันนี้วันเสาร์เรานึกว่ารถไม่ติดแต่ธรรมดาแล้วพอมาวัน